โเดนมหนลเงน่ยาเต่าคนนี้กได้โยพ่อแม่พี่น้องกาบสบายดีด้สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบัสสุขสุกคนกลับมาพบมาพ่อกับบัจิตบ๊ะเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ตอนนี้ทางบริษัทเอีกนาะพาคนเนาะมาอยู่ที่เพื่อนของไอ้เตียงเพื่อนพี่น้องเลยามาหนึ่งกจ็จะเป็นมือวันเกิดของทางเอ๋บุญเพื่อนน้องหาดการ์ทางไอ้เตียงเพื่อนพี่น้อง,องเพราะว่าทางเอ้ครับได้เพื่นอ,อนเนาะมาจัดงานอยู่บนเดียวกันเนาะมือเดียวกันพี่น้องเลยมาอยู่บนเดียวกันเนาะมาหนึ่งทางบริษัทเองกับมีโอกาสเนาะได้เข้ามาสี่ภาพพ่อแม่พี่นอ้องชมบรรยากาศนี่แหละไปฉันุกพบพี่น้องตอนนี้ก็บทาง ทีมงานเนะขาเนาะก็บือว่าพากันมาได้แหละพี่น้องเลยเดี๋ยวทำ b u d เด t อีกสีพาทุกคนเข้าไปใกล้สบายดีได้พี่น้องเดอนะ้อเนาะโอเคพ,พี่น้องโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเดีย๋ยวทาง b u d g e เองสีพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปกันเลยเนาะอ่าตอนนี้ทางทีมงานเอขาก็มาเบิดแล้วพี่น้องเลยอ่ามาหลายคนอยู่มันนี่ก็ได้เนาะอ่าแต่ว่าทา้งเบลเซนเพิ่นมาแลโโ้วบ่เนาะหรจังไงอ่าทาั้ง b u d g e เองนึ่งมานำมาเบลตาเพิ่นนี่เนาะหามาเนี่ก็ทางน้องเพิ่นธรมานำเนาะเอาน้องสบายดี เออเดินดิมือนี้เด้อเนาะมือแน่มือแน่นี่เด้อมือมือเนาะมาคืนนมาๆมาลำกันนี่แหลเนาะมือนี้ก็ได้มาถึงแล้วนะมาเข้าไปทางในแล้วบ่เข้าไปทางฟอกอะไรแกเอามากี่เนี่ยเอ้เดินเดิไปสาเดียวสิเข้าไปทางในเด้สุดเด้อไปไปไปพี่น้องเอ้ยไปไปเนาก็คือสีประมาณนี้แหละตัวด้อูสุดว่าหลายคนพอสมควรอยู่เนาะตัว เด้ๆอ้าวสวัสดีเด้อเนาะสดีมื้แท้นี่เนาะมืแท้นี่นดออสวัสดีสวัสดีดๆคือมืแท้นี่เนาะรู้สึกว่ามื้มืสวัสดีนี่ๆมาไมืแต่ว่าคนมือนาสดีอยากนอนแล้วอยากจะนอนมื้อนี้บ่ได้นอนเ สบายดีสบายดีสดีเด้อเนาะอ่าตงนวพี่น้องเาบรรยากาศเด้อเนาะบรรยากาศอยู่อ่าทางเพื่อนๆพี่น้องเยตนี้ก็มีทางบ่จอดนะครับบ่ลาเพิ่นเนาะอสาสบายดีสบดีเนาะเอ้สบายดีน้องพามีเด้อเนาะสดีสบดีเบ่ที่เพิ่นก็มานําเนาะ ao, xin đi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  xin chào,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  xin đi xin chào, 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 xin Đi, xin chào, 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 xin chào,

โอเดียโนีเอไ้หาดดเอาหนึ่งสองสามกาเบรรยากาศเนาะบรรยากาศดีเลยและตนอ็เต็มเนาะ

สบายดีสบายดีสบายดีเจ็ย่างไลยเจ้าโอ้โดยอ่ะสบายดีสบายดีดูดีเลยนั่แหละให้วาทีกี้มาซิยูเฮือนบตะกี้ไหน

จัดงามเนาะทั้งสมัยเพื่อนดงเนดมื่อเดียวกันเล่เป็นบ่แอบแองเดียวแบบต้องจซองหลเมื่อเดียวกันแต่ว่าปีได้ใส่ายุอันอายุบุคือกันเนาะลาล่าเาลาล่าเนาง เยอะเลยพี่นะาาน้องขุนเนาะอ่าหลาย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 เนาะหลายคนพี่นะ้องขุนเนาะขุนดูด,ดูบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศบรรยากาศดูอ่าเพื่อนขอวง่ายเพิ่มนั่นแหละเนะานะแต่ถือว่าหลายอยู่เนาะ มี yeah, so mm ันนั่นในพี่้องมีเราเดียในเนาะงานเป็นนึ่งก็ต้องมีล้วพี่้องเลยเดี๋ยวโอาโหตอนนั้นมืดอนาะไยตอนนั้นมืดเนาะงมาได้เห็นแล้ววันนี้แม่น่าใส่น่าใส่ในน้ำในก้นอ่ะแนนำอุ้ย

Nguyên là chị năm vừa là nhóc quân phi nhung chuẩn bị năm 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 đẹp đấy đúng bông lá bò này hả Đúng chứ, đất bò hải não bò hải bò bò đấy <laughs> đâu à, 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 đấy bưng bưng Áo đó ô ô ô โอ้ยเนอะเป็นังไงสียังล่ะโอ้ยเนอะโอ้ยเป็นยสีนั้นโอเคๆสันไอพี่น้องเนาะอตอนนี้ก็ถือว่าผู้คนมากกันหลายแล้วพี่น้องเบึงบรรยากาศดีอีกพี่น้องเลยโอ้เบึงบรรยากาศดีกว่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะโอ้มีแต่มะกุ้งผม้งก็ดีนะปิดมะกุ้งให้อนุนพี่น้องเลย Uhm, nhưng mà khiết bà nó mọc bà oh, nhưng mà xem thử mới la nó พี่กันพี่น้องเอ้ยเนาะเนอะแตคือสิประมาณนี้เนาะคนก็ไลายล่พี่น้องเอ้ยเนาะบรรยากาศเนาะแตคือแค่บําบัดเอาเทปไว้เลย บรรยากาศเมื่อนี้เนาะถือว่าคือขึ้นอยู่เนาะผูกคนกับลายรเนี่ยพี่น้องเก่กัเนีตีพี่น้องนี่แหละเป็นงานเองเลยอ่าทีมงานพี่น้องวัาแต่ก็คือทางคณะบริจิตกับบอสาแต่ก็อ่าว่าแต่ก็ถ่ายบรรยากาศเนาะอ่าให้กับพี่น้องได้ติดตามับชมนี่แหละมื่อนี่ก็ถือวับงานบุญเลยเนาะบุญบอสบุญได้นะบ้านเลบุญบ้านเราบุญนี่ งานบุญน้ม่อเลานี่ยแต่เกิดบุญงานบุญก็เข่าบ้านบอ้ากจนบุก็วบุญบงเ่าเนาะบ่จเขามเื่อบ่โอ้ยบ้านเดียวกันในชื่อได้พี่น้องืนบ้านบ้านเดียวกันในชื่อหากว่าได้คอยเข้ามาเนื่องจากว่ามมีโอกาสพี่น้องเลยลังแก้มันบ้ Terima kasih telah menonton! บัดงวันหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าข้อเดีจะนีดูดีว่บเดี๋ยว่าเด็กน้อยก็ลายแน่พี่น้องน่าจลูกร้านนี่แหละนะ

เบ่งใเด้อเด้อบ well, ่งนเด้อเดไปแล้วบ่ไ่คตังนี้เงินจริงไหอ่เนาะเนีนบอบ่เพนนะบัดะเนียนเนียตงนี้เนิเ่เออแน่นบ mình với đại cả nó, nini sẽ chuyển sang ba joi, phần ba chị nó, chị นี่พี <c oughs> <H> ่นองนั่งเี่พี่น้องเลยเี่เนี่ท่านน่ะเนาะไฟนะไเนี่ยบึงบรรยากาศนี่แหลพี่น้องเลยไห้ป้ากับน้องเคยเกิดเมื่อเดียวกันเลยน้องพี่น้อง จัดกระจัดบนเดียกันเลยเนาะสบายครับคุนพ่อหมนี่กนี่จ้าค้กยรนนกรไปว่าบัว่าพอน้ันเาข้าผมมีเจ้คนเลยอย่รงีก็มีกาะผมมีเลย่อไหมมีกฟมาเนาะนี่แหละนี่เลยวะในเลยบะมาแล้วมาแล้ว ไปมาแล้วอันนั้นบ่เฮ้ยน้อตุกนี่ไม่จะงานคํัเป็นนันของเท้เนาะมามามาจุมาุดมาดาเามมามาบาาดา ภาวันนี้ยังมถ่ายอีกมีถ่ายดีมาลยถกถ่ายนวันนี้พิเศษลยนะอ้ลังกลังพี่าเลย้งามถ่ายะะ

อ่าๆโอเคโอเคได้ๆเดี๋ยวนะอ่ะนี่เลยอ่ะโดยๆๆ <laughs> Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Gracias. ให้นุ่นเดียวหน่นุนน่อยได้อิันเอาใหอนุ่นด้พี่น้องเด้อนอนเด้อบ่นุ่นนะนอนแล้วกบุญรด้วยนางกลัง่บุนะพี่น้องโอเคโอเคพี่น้อง พี่น้องตอนนี้ทางพุจิลิงก็ออกมาข้างนอกแล้วเนาะตอนนี้ก็คือจะเป็นเรื่องการกินขา้าวกินน้ำแน่เลยพี่น้องและกับผูกแขนแน่เนาะอ่ารตอนนี้ก็ยังมาทัานได้เ,นเนะผูกแขนแน่พี่น้องเ็อี เาจังใดก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขสุขคนเดอ้อที่เข้ามาติดตามรับชมแต่สำหรับคลิปนี้ท้าไม่จ,จีบเองก็คือว่านแหลชิได้ขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยอ่ามาเมื่อนีก้ก็คือชิได้มาผมงานน้ำใหม่เพิ่นก็จนได้จนทันทวร์พ่นเลยเนาะเอ้าจังใดก็ขอให้อา่ไอ้เที่ยงได้ก็เอ้ยบุญเพิ่นเนาะอยู่ดีไม่เฮงเดอ้อเนาะความเจ็บจะได้ความไขย่ยามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเดอ้อเนาะ ขอให้ยู่ดีไม่แห้งเวียวกการงานเทียดยูก็ขอให้รับเลื่อนไปด้วยดีแล้วก็เดินทางไปมาทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อเนาะโอเคน้องพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ท่า,านผูจิตงขอกก่าคำว่าสบายดีน้องพ่อพี่น้องเนาะสบายดี